สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชรินทร์พวงเจริญ ชื่อเล่นชื่อยุ้ย อายุ 21 ปี เรียนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ผลงานที่โดดเด่นคือเต้นเชียร์ลีดเดอร์ ผลงานที่ได้รับรางวัลเชียร์ลีดเดอร์ แล้วก็ประกวดการแข่งขันวาดภาพค่ะ วันนี้จะมาออดิชั่นเพลงผู้ชายในฝันค่ะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตก ฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนอะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตี 4แม่เสียดายจังฮ่าเสียดายจัง ตี 5ไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนในเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี เพียงมาออดอ้อซอทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่าวามเธอถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บอะหมุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาสินี่ แม่เสียดายจังฮ่าเสียดายจัง อีกหนึ่งเพลงนะคะที่จะมาออดิชั่นในวันนี้เป็นเพลงสากลค่ะ มีชื่อเพลงว่า The Show ค่ะ I'm just a little bit caught in the middle, life is a mess. I love it the way though I don't know when I go, can't do it alone right time, and I don't know why. Slow it down, make it stop. Alas, my heart is going to pop, 'cause it's too much, yeah, it's a lot to be something I'm not. I'm a fool out of love, 'cause I just can't get enough. I'm just a little bit caught in the middle, life is a mess. I love it the way don't I don't know when I go, can't do it alone right time, and I don't know why.